สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นในหัวข้อคำถามที่ว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน เจ็ดสิบแปด ชั่วโมงนะคะ หรือว่าประมาณ สาม วันเนี่ย เป็นเรื่องอะไรนะคะ เจ็ดสิบแปด ชั่วโมงนะ เป็นข่าวดีนะคะ มาลองดูกันมีไพ่สี่กองให้เลือกกองที่หนึ่ง เริ่มจากซ้ายมือเคคือกองนี้กองที่หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ นะคะ โอเค เริ่มเลยนะ กับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มิถุนมีนนะคะ ตรงนี้มองว่าเป็นพฤษภกันมังกรนะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ก็ได้ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าการเงินบางคนถูกหวยนะคะ แล้วก็เค้กมองว่าถ้าใครรอคอยการติดต่อมาสำหรับงานใหม่นะคะ ตำแหน่งใหม่เพิ่มเงินเดือน ข่าวดีจาก จาก จากบริษัทหรือจากสถานที่ทำงานที่คุณรอค่ะ คุณจะได้ข่าวดีเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็เป็นข่าวดีที่เซอร์ไพรส์คุณมากๆ มาเร็วก่อนกำหนด หรือได้เงินเยอะมากกว่าที่ตกลงกันไว้อะไรประมาณนี้ เป็น เป็นข่าวดีมากๆนะคะ โอเค ไปต่อกันเพื่อนที่เลือกกองที่สองนะคะ หรือคนที่เลือกกองนี้เนาะ กองที่สองคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เอ่อ เมษสิงห์ กรกฎนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเค้กมองว่าเป็นมังไม่ใช่มังกรอะ เอ่อ จริงๆเป็นมังกรก็ได้เพราะมีไพ่ใบนี้ ก็เป็นมังกรกันพฤษภนะคะ ธาตุดิน ถามว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นนะคะ เร็วๆนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอะไรนะคะ เป็นเรื่องของการ ขอใช้คำว่าเป็นข่าวดีในเรื่องของ ของคนละกัน คุณรอใครอะ คุณรอใครกลับมาไหม คุณรอใครบางคนเปลี่ยนนิสัยรอให้เขาเปลี่ยนนิสัยเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว หรือรอใครมาขอโทษ มาปรับเปลี่ยนขอเจรจา รอคนนะคะ มันเป็นเกี่ยวกับคนน่ะ รอคนมาบอกว่าดีกันเถอะนะ เราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว เออ พี่หนูขอโทษนะ วันนั้นที่หนูพูดไม่ดีไปตอนในที่ประชุมอะไรเงี้ย คือจะมีคนเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ หรือเพื่อ เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น บางคนแฟนเจ้าชู้ แฟนก็เข้ามาขอโทษแล้วบอกจะเลิกเจ้าชู้จะรักครอบครัวเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีคนบางคนน่ะ ที่เขาจะบอกคุณหรือเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้ เพื่อให้คุณมีความสุขมากขึ้น เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เป็น เป็นคนนะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของเรื่องคนในทางที่ดี และมีผลดีกับคุณด้วย มีผลดีต่อหัวใจคุณต่อความรู้สึกคุณนะคะ ลองดูนะโอเค ไปต่อกันเพื่อที่เลือกกองที่สามนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ตรงนี้เค้กมองว่าเป็นมีนกรกฎนะคะ เมษสิงห์ธนูมีนกรกฎนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องของความรักนะคะ มันมีคนใกล้ตัวหรือใครก็ตามที่เขาแอบรักแอบชอบคุณอยู่อะมีใจให้คุณอะคิดมานานและทบทวนมานานแล้วว่าจะบอกคุณยังไงดีควรจะบอกผ่านข้อความหรือบอกต่อหน้าตามไพ่เนี่ย มันจะออกมาเป็นรูปแบบของการพูดต่อหน้าการพบเจอการกระทำไม่ใช่ข้อความนะคะตามไพ่นะมันจะเป็นข่าวดีแหละคือไม่รู้หรอกว่าคุณจะรักจะชอบเขาตอบกลับไหมแต่ว่าไอ้การมาพูดมาบอกเนี่ย มันเป็นเป็นการบอกจากใจมาจากใจจริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรตอบแทนนะคะ แล้วก็ สำหรับบางผู้บางคนที่เลือกกองนี้ คุณเคยพยายาม ให้ได้มาซึ่งอะไรบางอย่างพยายามให้เพื่อนเห็นอกเห็นใจพยายามให้คนรักมองเห็นคุณพยายามให้คนที่ชอบเขาเห็นว่าคุณจริงใจกับคุณนั่นแหละเขาจะเห็น เขาอาจจะพูดว่าขอบคุณคุณนะเขาอาจจะเดินมาบอกคุณว่าเออได้รับของขวัญที่ให้แล้วนะวันเกิดขอบคุณมากอะไรเงี้ยคือมันจะมี action จากคนที่เขา คิดดีกับคุณมีใจให้คุณหรือว่า คนที่คุณเคยไปพยายามทำอะไรดีๆด้วยมากๆอะค่ะ เขาจะมองเห็นคุณค่ามองเห็นความตั้งใจความความตั้งใจจริงของคุณแล้วเขาจะมาขอบคุณมาพูดมา take action อะไรบางอย่างผ่านการกระทำนะคะไม่ใช่ข้อความนะคะลองดูนะเป็นข่าวดีนะอืม โอเคกองสุดท้ายนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดกองสุดท้ายเนาะไพ่กองสุดท้ายคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนกรกฎพิจิกนะคะหรือว่าเป็นตุล มิถุนแล้วก็ธนูนะคะ ถามว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะภายในเร็วๆนี้เนี่ยเคต้องบอกก่อนว่ามันเป็นข่าวดีที่ มันจะ delay เคกำหนดไว้ประมาณ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด ชั่วโมงป่ะเคพูดว่ากี่ชั่วโมงวะตอนเริ่มต้นคลิปนั่นแหละประมาณสามวันนะคะ เอ่อมันจะ delay เคต้องบอกก่อนมันจะ delay ซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือแบบนี้ มันจะ delay นะมันจะเกิดขึ้นช้านะคะ เค้กมองว่าถ้าคุณอยู่ในจุดที่มันมึนงงของชีวิตว่าจะตัดสินใจยังไงดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตตัวเองเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักก็ตามนะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นจุดมึนงงมึนๆเต็มไปด้วยเมฆหมอกหรือมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดเลือกไม่ได้ว่าจะเดินซ้ายหรือเดินขวา มันจะเกิดขึ้นช้าหน่อยนะคะอาจจะประมาณสองอาทิตย์หลังจากนี้ที่ยังอ่านไพ่นะคะสองอาทิตย์หลังไม่เกินนี้หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะหรือว่า ประมาณ สองอาทิตย์บวกไปอีกห้าวันดิ เป็นเท่าไหร่ยี่สิบอะสิบห้า ยี่สิบประมาณยี่สิบวันอะไรเงี้ยอืม ก็ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะได้คำตอบ ได้คำตอบด้วยความชัดเจนตัดสินใจได้ แต่มันจะ delay หน่อยนะคะ คุณจะได้ได้เจอคำแนะนำได้เหตุผลได้มันจะมีมันจะมีอะไรเข้ามาแหละ เข้ามาในชีวิตคุณนะเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ หรือได้รับความชัดเจนได้รับคำอธิบายอะไรเงี้ย หรือเลือกได้ว่าเฮ้ยจะซ้ายจะขวาเห็นอนาคตชัดเจนขึ้น มันจะไม่เป็น The Moon อีกต่อไปอะค่ะ แต่มันจะเกิดขึ้นช้าแค่นั้นเองไม่เหมือนไพ่กองอื่นๆนะคะ ก็ประมาณนี้เค้กอ่านได้เท่านี้นะ คือ energy เค้กมันมันยังไม่นิ่งในตอนนี้นะคะ แต่เค้กพยายามอยู่พยายามที่จะเช็ค energy เรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังในตอนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ